คือเอ่ออันนี้แค่นิดๆหน่อยๆนะเอ่อคือของลูกศิษย์ที่ไม่ก้าวหน้านะ
เจ๊เจ๊หวานพูดอย่างนี้ หมายถึงว่าถ้าถ้าลูกศิษย์ก้าวหน้านี่ซื้อเยอะกว่านี้
ใช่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  ปีหน้าปีหน้านี่สีโลกก้าวหน้าเออให้ให้เพิ่มเพิ่มเป็นสิบบาท ตรงตรงที่จะมอบนี่ให้อาจารย์นะฉันลงผู้ผู้จากจริงใจนะเพราะว่าฉันไม่ได้มาร่วมงานหลายหลายปีเลยนะเพราะว่าพอดีเอ่อช่วงเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ใต้ทำผลไม้เนาะเอ่อเอ่อคือฉันอยู่เมืองไทยประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วแต่ฉันก็อยู่สวนลงเนี่ยประมาณสิบสี่ปี เอ่อแต่ฉันว่าฉันโชคดีมากที่สุดที่อยู่มาเมืองไทยก็คือเจออาจารย์คนนี้ คือคนไปทั่วโลกไปที่ไหนคือหาอาจารย์อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องร้องไห้จ้ะ
เออ ทำไมวันนี้เราต้องส่งให้ให้อาจารย์ธงแท้เพราะว่าอะไร รักแท้แล้วยังมีอะไรอีก
ขอบคุณอาจารย์
อ่ะ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์แล้วยังมีอะไรอีก ยังมีอะไรอีก
เรียนให้เก่งๆแล้วกัน
เออเลี้ยงให้เก่งๆเออถูกต้องแล้วยังมีอะไรอีก อ๋อให้กำลังใจโอเคเออแล้วก็ฉันก็คิดว่าธงแท้ไม่กลัวอะไร ใช่อาจารย์เราก็คือธงแท้ใช่ไหม แล้วก็
แต่ถ้าเผาจริงก็ไม่เอานะ
แต่อาจารย์เราไม่กลัวเผาเลย อย่างที่สองขอบใจอาจารย์ให้สว่างเราตลอดขนาดเราโง่ขนาดไหนเขาก็ยังไม่ยอม
แต่ด้านลบอ่ะ
เออ
พี่หวานพี่หวานถามก่อนเนี่ยอาจารย์เบื่อสอนป่ะถามก่อน
บางที อาจารย์อาจารย์ไม่เบื่อเออเพราะฉันฉันอยู่กับอาจารย์นานนะฉันรู้เลย
ได้ อาจารย์ไม่ไม่ได้เบื่อเลยนะครับก็ สิ่งที่สอนนะก็คือ ในชีวิตอาจารย์บอกว่า ในโลกคนเราเนี่ยนะเรามีห้าวงนะครับ คำว่าห้าวงเนี่ยวงที่หนึ่งถ้าเราเหลือเวลาดูแลครอบครัวเราได้ เราก็เอาขยายวงที่สองก็ดูแลพ่อแม่ทั้งสองฝั่ง เมื่อยังเหลือเวลากำลังในอำนาจเราได้ก็ดูแลขยายวงที่สามก็ดูแลพี่น้องทั้งสองฝั่ง แล้ววงที่สี่ เรายังเหลืออำนาจและกำลังดูแลบริวารเราให้ดี วงที่ห้าเราเหลืออำนาจและกำลังก็ดูบริเพื่อนฝูงนะครับส่วนวงที่หกก็คือสิ่งที่อาจารย์ทำก็คือไม่ว่าท่านเป็นใครนะครับเราให้ความเมตตาเพื่อจะ ให้ความกรุณาว่าให้ทุกคนได้สุขภาพแข็งแรงก็คือเหมือนกับเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับเรามีวาสนาที่ได้มาเจอกันในภพนี้ชาตินี้อย่างนั้นอาจารย์ก็จะคิดซะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนและญาติมิตร ในโลกอ่ะ หกเจ็ดพันล้านคนแต่เราได้มีวาสนามาเจอกันที่สวนลุม คนจีนเราเชื่อในคำวาสนานะครับไม่ได้เชื่อว่าเราเจอกันโดยบังเอิญนะครับแปลว่าในภพใดชาติใดเราต้องมีลิขิตที่ต้องได้บรรจบกันอย่างนั้น อาจารย์ก็อยากให้ทุกท่านว่าเราก็เมื่อกี้ที่ได้เพิ่งพูดว่าเราต้องมีจิตให้ความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันนะครับก็อาจารย์ก็คิดแบบนี้นะครับอย่างนั้นไม่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับใครจะฉลาดหรือไม่ฉลาดอะไรอาจารย์ก็ตั้งใจสอนทุกคนอย่างเต็มสติกำลังไม่ว่าจะไปคิดว่าจะทำยังไงเพื่อจะสอนให้คนนั้นเข้าใจคิดว่าต้องทำยังไงสอนให้คนนี้เข้าใจก็อยากจะให้ทุกสิ่งที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายในสิ่งที่ความสามารถและสติปัญญาที่ตัวอาจารย์มีมอบให้เหมือนกับเราทุกคนเป็นเพื่อนอาจารย์ถึงบอกแล้วเราทุกคนเป็นผู้ซื้อยี่หยงเป็นมิตรภาพและเป็นอาจารย์เราเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกันอาจารย์ก็หวังว่าทุกคนก็ตั้งใจเรียนนะครับเพราะได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าไทเก๊กได้พัฒนามีส่วนช่วยสิ่งแรกก็คืออาจารย์ได้เขียนในหนังสือทุกครั้งว่า ต้นทุนอันดับหนึ่งของการดำรงชีวิตนะครับก็คือสุขภาพแข็งแรงนะครับไปคิดให้ดีนะครับไม่ใช่เงินทองนะครับต้นทุนอันดับหนึ่งถ้าท่านไม่มีสุขภาพแข็งแรง ท่านไม่ต้องฝันว่าจะรวยนะครับเอาแค่เอาลำพังเลี้ยงตัวไม่รอดเลยแล้วจะไปทำหากินได้ไหมไม่ได้นะครับดังนั้นสุขภาพกายสุขภาพจิตเป็นต้นทุนอันดับหนึ่งของการดำรงชีวิตดังนั้นสิ่งแรกเราต้องมีใจที่เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่เพื่อนฝูงเราสิ่งแรกเราได้ด้วยตัวเองเราก็สบายใจนะครับแล้วก็พัฒนาสุขภาพกายร่างกายตัวเองเพื่อจะไปหาเงินนะครับเพื่อจะไปต่อสู้ในสังคมในโลกข้างนอกนะครับดังนั้น พยายาม ช่วยตัวเองคือสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับก็ในปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพจิตทุกคนแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับ
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงจะได้ส่งให้เรานานๆค่ะ